ผลลัพธ์ขั้นที่ 2 วันนี้มีไอเดียจากหนังสือ Principles ของ Ray Dalio มาเล่าสู่กันฟังครับ ว่าด้วยเรื่อง First Order และ Second Order Consequence หรือผลลัพธ์ขั้นที่ 1 และผลลัพธ์ขั้นที่ 2 ผลลัพธ์ขั้นที่ 1 ก็คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการกระทำนั้นทันที ผลลัพธ์ขั้นที่ 2 คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นหลังจากการกระทำนั้นไปสักพัก ตัวอย่างเช่น ออกกำลังกาย ผลลัพธ์ขั้นที่ 1 ปวดเนื้อเมื่อยตัว ผลลัพธ์ขั้นที่ 2 ร่างกายแข็งแรง กินผัก ผลลัพธ์ขั้นที่ 1 ไม่อร่อยเพราะขม ผลลัพธ์ขั้นที่ 2 ร่างกายได้รับวิตามินที่มีประโยชน์ นั่งสมาธิ ผลลัพธ์ขั้นที่ 1 ทรมานปวดขาน่าเบื่อ ผลลัพธ์ขั้นที่ 2 จิตใจสงบและเบิกบาน เล่น Facebook ผลลัพธ์ขั้นที่ 1 เพลิดเพลิน ผลลัพธ์ขั้นที่ 2 ทำงานไม่เสร็จจิตใจว้าวุ่น กินจังฟู้ด ผลลัพธ์ขั้นที่ 1 สะดวกอร่อย ผลลัพธ์ขั้นที่ 2 อ้วนคอเลสเตอรอลสูง ข้อที่ควรสังเกตจากตัวอย่างที่ผมได้เพิ่งเล่าไปก็คือ 1. เป้าหมายของคนเราจะอยู่ในผลลัพธ์ขั้นที่ 2 เช่นร่างกายที่แข็งแรงหรือมีจิตใจที่สงบและเบิกบาน 2. อารมณ์ของผลลัพธ์ขั้นที่ 1 กับผลลัพธ์ขั้นที่ 2 มักจะสลับขั้วกัน หากผลลัพธ์ขั้นที่ 2 นั้นเป็นอะไรที่เราชอบ ผลลัพธ์ขั้นที่ 1 มักจะเป็นอะไรที่เราไม่ชอบ เช่นการออกกำลังกายทำให้เราแข็งแรงเราชอบ แต่กว่าจะแข็งแรงได้ก็ต้องปวดเนื้อเมื่อยตัวเราไม่ชอบ กลับกันถ้าผลลัพธ์ขั้นที่ 1 เป็นสิ่งที่เราชอบ ผลลัพธ์ขั้นที่ 2 ก็มักจะเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบ เช่น อบายมุขต่างๆ เป็นต้น 3. คนที่ชีวิตติดอยู่ในวงจรอุบาทก็เพราะว่ามัวแต่หลงไหลกับผลลัพธ์ขั้นที่ 1 เช่นเล่น Facebook แล้วเพลิดเพลิน เล่นการพนันแล้วได้ลุ้น จนอาจลืมไปว่าทุกการกระทำย่อมมีผลลัพธ์ขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 อยู่เสมอ 4. คนที่ไม่สามารถบรรลุเป้าหมายหรือมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ ก็เพราะว่าเขาไม่ยอมเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดอันเกิดขึ้นจากผลลัพธ์ขั้นที่ 1 นั่นเอง 5. ดังนั้นถ้าอยากจะมีชีวิตที่ดีจงโฟกัสไปที่ผลลัพธ์ขั้นที่ 2 และยอมรับว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้น ก็ต้องยอมผ่านผลลัพธ์ขั้นที่ 1 ก่อนทุกครั้ง ผลลัพธ์ขั้นที่ 1 ของการทำ LIVE&LEARN Podcast คือการเผชิญกับความเครียดและความขี้เกียจซึ่งผมก็ไม่ชอบเอาซะเลย แต่ผลลัพธ์ขั้นที่ 2 ก็คือได้รับความรู้สึกดีๆ ที่ได้รู้ว่าเนื้อหาที่เราทำไปนั้นมีประโยชน์ต่อผู้ฟังทุกคนครับ จะทำอะไรก็ตามขอให้นึกถึงผลลัพธ์ขั้นที่ 2 ไว้บ่อยๆนะครับ คุณผู้ฟังสามารถให้คะแนนความพึงพอใจของ EP นี้ได้นะครับ ชอบกด 9 ไม่ชอบกด 1 ก็ได้ครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้กันด้วยนะครับ และยังสามารถสนับสนุนค่ากาแฟโดยตรง ผ่านข้อมูลที่แปะไว้ที่หน้าเพจได้เลยนะครับ และพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ